มาสุงอ่ะพี่น้องเป็นทางไลน์ตุตกันในวันที่ห้าเดือนธันวาคมปีคริสต์สองหนึ่งสองสี่ค่ะ เฮาขามาด้วยค้อนเต้า มังก็อำปองใจว่าค้อนเต้า กวนเท่าห้า ค้อนเต้า เมื่อเฮามึนแลเฮาเต้าห้า เจในเอาไว้ ค้อนเต้าขี่ค้อนเต้ามันวันเมื่อไหน หันแตกเลี้ยง ปีน้องอุปันเฮียงนังหลาย ในเมืองโฮมตูเมียนมาในมันอันเอาจุมยิบกองกลางเจ้าคือเจอในสิได้เฮ็ดค้อนเต้า ตาเดเอาค้อนนั้นป่อไต ทุบไตเขียมไตเหมือนหนังมันใจกิน เอส พี พี โคเขียววันให้ ลองในเนี่ยเฮาข่าวห้องเอาค้อนเต้า เฮ็ดสังลาเมื่อยามหนังนั้นเฮาตึนหันว่าโคเขียวเป็นค้อนเต้ามัน มันจอยกา เอามาเป็นกาหดน้ำห้าล้างหน้ากองกลางเจ้าในเอาไว้ จอยโคเขียวตาตึกของเสียวคือสิได้อันในในตึงศึกลาเซียวเหมือนกัน กับนั้นปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย จุมันให้ กว่าดีเลยกว่าโคกว่าลาดว่า จุมอาเซียเขาเป็นว่าตาคืออย่าง เขาเอาอันไหนเป็นดีดังสีป้อเขามาป้อนหวงไหนเขาจะมาเพียวสู่เฮาโลเลคนเขาตบหมด ก็ไหนได้กูเจ้าคือจื้อยิบกองกลางในเฮาหลู่โฮมกันสิได้เพียวแบบซิโคไลเออ กว่าฮอดีปางกุม ปองจู่เขาก็ลีใน กวนวานกวนเมืองเขาห้องมากก็อยาก โคเขียวเอาอะไรไปดีดังสิได้ปืนบ่ได้จังซึกประจานกว่าตั้งเสียงทั้งหลาย ย้อนสังหลายยอมหับแลเป็นค่อนเต้ามานกว่าลุงลุง เมื่อนั่นกัน เออในมันจะว่าใครขึ้นปืนมันหลัง กุยกาวันหลังนั้นลำลอง ไทยห้องว่าประวัติศาสตร์ อันนั้นก็ประวัติศาสตร์ ป้ออำลำลองปืนมีไว้เฮ็ดสังเนี่ยได้ก็เป็นความถามเหมือนกัน มีปืนอันว่าได้หลูกอกขึ้นให้กูนั่งนำไรหู้ อำจะว่าฐานไทยหมดจู้ให้ มาใหม่ขึ้นจึงนั้น กุ้ยขลาดว่าอย่าไปลืมและให้ดองกึมปืนลำลอง ประวัติศาสตร์สำคัญในไทยลาจึงนั้นเอาไว้ อันเบิ่นจังไตอันเบิ่นยื้อไตเพียวไตวันให้ย่อมเฮ็ดค้อนเต้ามันสิลำป้อลำแหม แหมซึกหนังกันกายแหมขี้กายขี้หิงก้นวันก้นมึงเฮาหาก็ อยู่ยาวว่ากูก็ดีดองกัน ปีน้องหกวันนี้ทั้งหลาย อันนั้นค้อนเต้า ยามเดี๋ยวในเฮาสัมพันธ์จึงหือลา เขและม่านม่านและเขในหิมกันค้อนเต้า เผอมีเงินเป็นเจ้ามีเข้าเป็นขุน มินออนไลน์กับสีจิ้นผิงเมืองขี่ เผอผ่านเผอมีหาวันมาเนี่ย สีจิ้นผิงเนี่ยเป็นลาวปานกวนบางมีหลงเลเจ้าอาณาในกุนอีเชีย ก็ในได้จุ่มยิบกองกลางในเมืองใต้เฮาคาในกว่าเป็นข้อนเต้าขี่ ยอมอยู่ได้อาณาขี่ เขเจ้าจึงหือสังจึงหือยินดีตายแหล่เฮ็ดจอมกูจื้อกูลองเอาไว้ กับไหนมีเงินเป็นเจ้ามีเข้าเป็นขุนปีน้องผู้ปัญญาทั้งหลาย ลองใน มินออนไลน์ที่ลาดว่าเล่งเข้าซุ่มเข้าเกากันเล่งสูให้สูใหญ่มา เกาอ่านเอาควันเต้าที่ไหนสิได้เหี่ยมกันขึ้นเหี่ยมไตปลาก้วย กว่ากว่ามามาเกาสัมยาควัน อันเกาปันเขายิบนั่นเนอ ปีดอกทั้งหลาย เขในมันอยู่ที่เมืองหนึ่งขอขอ มันนำอะไรอยู่ในเมืองใต้กัน เวกาควันเต้ามันจำหนีจับเรียนลิ้นในเต็มกว่าสิ่งอำหัวจุ่มละลายพี่น้องข้าก็บ้วนด้วย อันนี้ควันเต้าขี่ ยามเดียวทางหลังเนี่ยเอามาเหี่ยมมัน อันนี้มีอะไรมันนี่เจ็บใจหมอกาหือพี่น้องเขา ก็เลย คู่เหมือนเสียนไป แหล่ทัดสางออกมาไล่เดียวกัน เข้าใจ อำย่อมเปลี่ยนควันเต้ามินออกหลายย่อยามเดียวย้อนทางหลายย้อนเพื่อว่า มันกอดแล้ว มันผ่านแล้วนะ จุ่มยิบกว่ากลางในเมืองใต้ได้ย่อมกว่าเปลี่ยนควันเต้าขี่ลุ่มๆเสียได้ต่อยมันมองมันขึ้นเลยก็ไหนเข้าสัมหันเป็นอย่างนั้น โตเตียนนาซึกปางตึกแลหิมอานาอจาหิมหนีจับเดนินหิมไปบางมีหิม กูเจกูลองเอาไว้คอมมิวนิสต์มันเคยมีความอานาอจาได้ตีอยู่ การนั่นกวยวันเมื่อไรพี่น้องอะไร จอพี่น้องข้าผู้ฮาว่า ขีริเฮตั้งยทา เขียนมาในเมืองใต้ป่าลังเมืองรักแข่ง ขีลัดว่าให้อยู่ได้นะกุ้มกำของตับปองจู เตมันกึมเสียอยู่ได้นะซึกมันซึกมันในมันขีดูมันอำไร ตามันได้มาเก็บขี้เฮกังมันตั้งยัดท่ากว่ามาจะได้นึ่งแค้นหยาบเลยขานใจใจยำแล้วมีหลายเนี่ย มันก็เป็นที่ไหนมา ก็ในได้ขี่ได้ เป็นเฮียงไฟเสไดอีบันจุ่มยิบกองกลางอันเข้าขาห้องอาควันเต้า เฮาคาเดลาเทนคนว่าพอกซีวอเนี่ยก็ไร สงครามตัวแทนเนี่ยไทยว่า จมยิบกองกลางซึ่งในเอาปีดาวเขาขาเป็นตัวเตียนขี่เสไดเหียมมินออนไลน์ตั้งเล่าไก่ห้าหมูจีน้ำคำห้า แสนวีห้าภายด้านนอกลาเซียวอันตึกกันอยู่วันเมื่อไรห้า อาณาโอจาในมันเป็นหมอกกันไอมีเงินเป็นเจ้ามีเขาเป็นขุนเคสั่งให้ตก มีอะไรหูบอกไข่ ที่ในเขาจะเรียกว่าหันไปจังนั้นกะ ปีนั้นอะไร ไผก็พอยู่สมันมีอะไรวันเมื่อไร กุยกับมันได้มีรองเจ็บใจไว้เลี้ยงเขาซุ้มเขาอายเขาซะในเตี้ยนดีๆเป็นขว้านเต้าเขาซ้ำกับเป็นขว้านเต้าขี่ เออ เขาซะในก็ซ้ำเลียดไว้ ปอเลี้ยงก็เหลือผ่านปอเลี้ยงก็เหลือมีมันก็ซ้ำหูลองแน่ มีหน่อยเอาตัวมันบ่ได้รอดเดียวมันได้ให้ถือเกียรติขี่เขาดีตีถือเลี้ยงเขาหลักเอาปอเลี้ยงขี่ใหม่ก็ เอาปอเลี้ยงใหม่ปอเลี้ยงก็อันไล่ใจใหญ่ เป็นเรื่องไหนมา ปีนอกนั่นแหละ พล็อกซี่วอเนี่ยเขาคาดินหันไปเรื่องนั้น ก้อย อันใดได้เป็นควันเต้า ซึกมันไรนั่นมันตึกเลยอยู่จุ่มเดียวกันอันนั้นจุ่มแล้วนะจุ่มโคเขียววางให้ มันเกื้องดิเต้ ให้มันจอกอ่ะในล็อกของตะปองจู่อยู่ได้นะขี่จะได้เหียมมันได้เต้มันก็เฮ็ด ย้อนทางลาในเจ้าขุนเสียงคือใต้เจ้าสือเทียนเขายามเป่าเป่าสุดๆได้อยู่มาจอมมันในมือปานละ ปีนอทั้งหลาย กอบในได้แต่ได้หักหลังมานั่น อยากไว้ กวยกับมันแต่ได้หักหลังใต้ในเขาพร้อมเช้าสี่ชั่วโมงโหลมีตื้อดังมันปั่นไว้ลงเนี่ย เองเอาอะไรมันสำเร็จเรื่องไหนกะ กูก็ว่าได้เรียนเพียนการเมืองแหละดีตัวอยู่เหมือนกันว่า วันให้ไปปล่อยพาวางเปียตับโรซึ่งมัน มังตีมังตั้งในลิขุลิกตาปันกันเหมือนน้องเมืองกึ่งจะได้ห้า โคเขียวกับน้ำตีนตับ ดังหนองเขียวห้าจอกเมมึงงอซื้อในโคเขียวเล็บจำมันไม่เมื่อตั้งปีละหลายตั้งสี่ป้อก็อย่างนั้น กอบในแหละ โคเขียวเนี่ยมันได้เฮ็ดควันเต้าทั้งสองฝ่ายห้า ขี่ก็เฮ็ดควันเต้ามันก็เฮ็ดควันเต้าหลูหมอเป่าหมอสดบอกว่าหลูหมอเลี้ยนจมในกลางมันเนี่ยแต่ได้อยู่รอดแต่เก่า เจียงนั้นหือ จุ่มยิบกองกลางในเมืองใต้ในจุ่มเหลือก็เยาค่ะ ปีนั้นอะไรเขาพร้อมแต่ได้เฮ็ดควันเต้า เขียนมาเปียดมาเหรียญ เดี๋ยวออนไลน์คอเซ็นเตอร์ฮะเจ้าไหนอยู่อย่าว่าพี่น้องค่ะได้หันกันตั้งเล่าไก่ฮะหลายๆที่ เฮ็ดสั่งในจุ่มยิบกองกลางจะได้ก็อยู่ใต้อาณามันสิได้เฮ็ดบันการมันล่ะ ย้อนว่าตาลำหันเงินเผือกตาเหล็กหันเงินซา ใครได้รถใครได้กาใครได้เงินเปิ้นพร้อมได้เฮ็ดค้อนเต้ามัน จันจุ่มยิบกองเลยมันเตรียมบ่ก็ได้กันนะพี่น้องเลยว่า เอออันนี้ก็เตียกนึงนี่กันว่า ยามเดี๋ยวแต่ อันว่นอันป่องใจอันเลียดที่นั่นก็ยินหลีอยู่แดนาเมืองขี่ยินหลีเป็นค่อนเต้าวัน สีจิ้นผิง พามอยู่จ้องไอ้ป๊อก มันกวาดมันผ่านอ่ะวันมันเนี่ย สาจะว่าจุ่มยิบกองกลางที่ได้เป็นมียิ่งก็มันหาผูใหม่อ่ะ ผูเก่ามันมีหนองลายมันเมาอ่ะ ลองตั้งเอาก็ย้อนหาย้อนมันป๊อก ย้อนมันตูเล็กมันใหญ่ เจียงไหนก็ปึงหนึ่งกะ ป้ายมังมีก็ใหญ่ เออนาเฮือนก็สุกสักผู้หลักคนสวนเก่า คนเมืองเฮาก็เกี่ยว ปอปองจู้จะได้เป็นนางยิงก็มันก็เอาผูไหมก็เอาผูขี่ผูขี่เล่าป้านขี่เนี่ยมันมีเงินน่ะนะ เฮ็ดเมน้อยมีนางก็ยินดีอยู่ก้วยก้วยกะ เล่าป้านขี่หลู่จ่ายเงินปัญหามันคือตันกานั่นก้วยตีมีเมหลายก็ก็ มันพร้อมอยู่ไม่ได้เป็นจังนั้นเอาไว้อันนี้เตียงเรื่องนี้กันเงาลายอันหันในอันปิด เคมีอาณาอจามาถึงในสเตทในจริงได้ เอาจุมีกองกลางก็ได้เฮ็ดควันเต้าเสป้อมินออนไลน์ มินออนไลน์ที่เทียบใจมอกันคือพี่น้องเขาคนเลย ต้าเฮ็ดก็เขต้ามีหน้าห้าม ความไตละไว้มือกูปอก อันเขเฮ็ดอยู่วันบ่ได้อยู่ที่เสียมาได้หันเหลียกวยกามินออนไลน์หูไข่ ปีน้องทั้งหลาย ที่ในก็ปึงนึงอันนี้ก็มาเตียกเรื่องให้คนเมืองเฮาเลยหันว่า เงาลายอันเปลี่ยนอยู่ย่ามเดียวนั่นเผยมีเงินเปลี่ยนเจ้ามีเขาเปลี่ยนคุณ กับไหนได้มีน้องหลายนั่นมันกวาดเอามันผาหน้าเอาตูมรอดเอา จุ่มยิบกองซะได้จากไหนจอกอยู่ภายขี่สิได้โป้มีน้องหลายขึ้นวันเมื่อไหร่ เออไหนให้หันกว้างกว้าง ลองเล่นการเมืองเลยจึงจะได้มันมาโหนไหน กำไร มีน้องหลายนั่นมันก็วางหมัก วางเกมพิจิงหลา เมื่อดังเต็งซึกเต็งซึกลาเซียวซะไหนมันก็ปันเฮียงคู่เขียวเฮโคหรือเป็นซึกโคไลน่ะเหมือนกัน หาจุโคไลเนี่ยเอา เอ ซี เอ ซี ขึ้นมาเนี่ย มาอยู่มาเศร้าปอดของเนี่ยไร มันว่นพิษที่ไหน ปันเฮียงคู่เขียวคู่เขียวก็ไรเฮียงใจ มันเอาโคเขียวเฮ็ดควันเต้าลีลีงามๆเสด็จจอมป้อซึกโคไลป้อซึกโคไลมันก็ป้อขิงกลางขิงหิงตบวนอ่านปั้นเมืองได้ปะของพี่น้องข้าก็ดีแล้ว กับนั้นพี่น้องปัญหาทั้งหลายใต้เฮาคาในเหตุการณ์เจอจานวานเมืองตีเตียวว่าสิแลเอาป้ายมังมีเอาตั้งหูสุนโดนเจ้าเก่าเป็นใหญ่สิก็ตกเป็นเครื่องมือเบิ่น อีนี่เสียงป้ายอย่างไรล่ะว่าตับซึกแต่เดียวขึ้นเมืองนั้นมันหนูได้มีตับซึกเดียว พอมีหลายจุ่มมันออก อันนี้เขาก็ยามแตกเรื่องนี้กันว่าเมืองขี่ มีสองจุ่มก็ติดกันเหมือนหนัง พี่น้องเขาขาคู่กันเจียงไคเชก เหมาจือตุ้งเนี่ยเขาก็ห้ำกัน เวียดนามแต่เวียดนามหรือก็เตียนกันกุเรียของกุเรียจานห้ำกันย้อนทางมาย้อนมีสองจุ่ม เออใต้ก็มีสองจุ่มก็ได้ได้มันตึกกันผู้เดียว มือที่สามนั้นมาโชว์เสียเอาเหียมไตขึ้น ปีดอกขาก่อน เพราะว่าคนหมอป่องใจลองจื้อจัดลองวันเมืองลองเพียนลิ้นดีๆก้อนหนึ่งในมันปิดหมังหนังเขียนนี่แหละปุ่งเตียก กวยกาอายจ้ามจ้ามเขียนที่นั่นในเปิดปิดเขียงขามันน่ะหนังหือมันได้เล่นไร หนังหือมันเดียมสร้างพักดูไร หนังหือมันเดียมยื้อโกไร ไอ้เขาจะได้นำได้นำเออเขาป้อหมอปิดหมังหนังก็เอาเปิดปิดขาคนนั่นน่ะ เออเตียงนึงที่ไหนพี่ดาวขาหรือบอกใจก็เดียว บอกว่าก้อนหนึ่งในมันเฮ็ดอ่ะเจอจ้าได้เฮ็ดบ่ดีตายก้อนหนึ่งอยู่หลายก็คาด ก้อนหนึ่งมันหมอเรียนนะก้อนหนึ่งมันหมอเรียนซ้ำเปิดปิดเคียงปิดขาเปิดทูบเป็นจอมตาจอมตา เออใต้เฮามันเปลี่ยนไว้ลายใน พี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยเมื่อเหลียวในซ้ำนาเรียกมอกายเวลา โคเขียวในก็อยู่ในหมักตาเจ้าคืออ่อนแลจุ่มปองจู่เขาอันตึกมาอยู่ที่นั่นด้วยเนี่ย โคเขียวได้ เปิ้นไว้เหมือนมัด มัดได้เพราะมันกัดเนี่ยมันก็โซ่ดีแล้วล่ะพี่น้องเขาคนนี้ เสือก็เปิ้นมัดว่ามันเป็นเปิ้นมัดว่ามันมันเป็นแมวมาขนาดนี้ เออ โคเขียวได้เปิ้นมัดมันเป็นหนูมาขนาดนี้ หมอกหาหญ้าหาจก หาเก้าถุงข้าวสาร กวนบ้านกวนเมืองกันนะหนูได้มันเฮ็ดอะไรหมอกกันนะนี่น่ะ พี่น้องทั้งหลาย หนูได้เพราะมันขึ้นมาเหนือเฮือนมันยากนะ หญ้าถุงโก่หญ้าถุงข้าวสารนะ หญ้าซื้อผ้า หญ้าเนื้อขา คอกคอกขี่ขี่ โคเขียวก็เหมือนนั้นเหมือนหนูลีลี อันนี้เฮาค่ะ จังเขานี่เขาใจก้อยเก่ามาเตียกนึงนี่กันว่าป้อเป็นหนูก็มันเป็นนวลสอกเกาหญ้าคู่ของคนเมืองกันนั่นแก เมื่อนางอาเซียเขาหักเขาจะจังเขาเป็นเขาเป็นแมวเนี่ยเลย หนูและแมวเนี่ยก็มันตื้นเกี่ยวกันมันตื้นแมนกันพี่น้องหลายป้อนหนูหาจกหาลักหายา ในหลอมเขาหาในถุงเขาสารแมวสำนีมันล้ำมันน่ะ เออป้อมแมวอ่ำล้ำหนูก็กวนเมืองสนิว่าแมวเลยเลี้ยงเขาซุ่มเขาสนิว่าไหนการเลยล้ำหนูหนูซ้ำจังแมวอ่ะหนูซ้ำก็เอาห้องเอาหมูมากาไก่มาจอยกันตบแมวก็ไม่ไหนลายอันเป็นอยู่นั่นเนี่ยเฮาขาหันเป็นจังนั้นซุ่มได้ได้มันมีที่เยาเฮาด้วยเนี่ยหมูเจน้ำคำว่าคือล่ะโคเขียววันมันเนี่ยสองจีเวียงเนี่ยหมูเจน้ำคำน้ำสันวานตรงน้ำตูแสนหวีเมืองงอเมืองหลงโคเขียวอยู่ไรอยู่รอดหรอห้าเนี่ยอะไรว่นด้วยโคเขียวได้เปิ้นมัดมันตันมัดมอกกันนั่นไงเปิ้นอำมาตว่าเป็นตับซิกซิกได้ได้ตาเอาขึ้นแผ่นดินเลยเปิ้นใครกำใครงำจึงก็ไรหมดอ่ะเปิ้นหัวแก้งมันหมดอ่ะหมากกองในมันมาถูกแล้วออกโค้งหลายลูกอ่ะต่อเรือนในมันติดหนี้ที่สินหามันมาซื้อฮะเปิ้นหู้ลองมันหมดอ่ะเออจันโคเขียวพี่น้องปันเฮียงทั้งหลายมันเปลี่ยนไว้ลายในจุงแม่ผีโคเขียววันให้ปาตีเมื่อสูงจึงได้อันเฮาคายามห้องกันมานั่นจ่องมันเหมือนหนูอันย่าเข้าสารกันนั่นก็ให้ป้อมาเตียกนั่งก้นก็มันย้อนกินข้าวสารก้นเมืองในเมืองป่านเลยย้อนเงินหมอกกาหือยังพี่น้องเฮาวนด้วยเออไหนๆอ่ะผีโคเขียวมันเปลี่ยนไว้ลายไหนกะอะไรก็มาเตียกนึงเด็กคนเมืองให้ไรหู้ให้ไรหันเตียกนึงนี่กันว่าพอกซีวอมนั่นก็ตัวเตียนนาสิกปางตึกนั่นจุ่มยิบกองกลางในเมืองใดหนีจับเดลินตกอ่ะเป็นเครื่องมือขี่ตกอ่ะเป็นขว้านเต้าขี่เสียได้ออกมาเหี่ยมมินออนไลน์อันตึกเป็นขว้านเต้ามินออนไลน์เสียได้คัดแข้งคัดขาไตอยู่ซ้ำเป็นจุ่มวันให้โคเขียวเนี่ยอะไรสร้างลางเตียงนึงนี่กันภายแล้วซิมว่าหักโคไล่ก็ดีหักโคเขียวก็อย่าอย่าไปพิษใจเอามาเตียงนึงเนี่ยได้จ่องมันใจฮะจ่องมันเมียนฮะเอ้เนี่ยเฮาเลยยอมหับลองเต้ได้เปิงเปลี่ยนอันมีอยู่ในจึงได้วันนี้ฝากแชร์เป็นเพร้อยกันมาสูงค่ะ